วันนี้เรามาอยู่ที่มัจฉานุแลนด์ท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์แห่งใหม่
แหล่ง
การันตีด้วยรางวัลกินรีจากททท
สถาน
ที่ตั้งอยู่ที่เดอะศาลายาเลเชอร์พาร์คเชื่อมโยงเรื่องราวจากรามเกียรติ์สู่การใช้ชีวิต และก็ให้น้องๆเนี่ยได้เรียนรู้ Live and Learn ที่เนี่ยได้สร้างประสบการณ์ใหม่ๆ
มา
และเขาก็แบ่งเป็นโซนๆด้วยนะ
เพียบ
อันเนี้ยเราอยู่กันที่ไทยโซนกันเพลินๆ
เรียนรู้
พอหิวก็สามารถทานอาหารได้ที่นี่เลย และยังมีเวิร์กช็อปศิลปะให้ทำเนี่ยเราก็ได้ทำกิจกรรมกับลูก
ซึ่ง
เป็นการใช้เวลาคุณภาพที่เลิศเวอร์ที่นี่ที่เดียวเนี่ยอยู่ได้ทั้งวันจริงๆนะ
มา
เนี่ยมี Shadow Show ด้วย แต่บอกเลยถ้าเด็กๆได้เข้ามาที่ Cave Show นะ สนุกสนานลันลาบังเทิงแน่นอน คือเป็นทริปที่เชื่อมโยงชุมชน ธรรมชาติ และก็สิ่งแวดล้อมของริมคลองมหาสวัสดิ์ไว้ด้วยนะ พาแวะมาที่โซน Blue Ocean โอ้โห ปล่อยพลังกันไปสุดๆ เป็นสนามเด็กเล่นในที่ร่ม มีทั้งบอร์ดเกม บ่อบอล สไลเดอร์ zipline ให้น้องๆได้ปล่อยพลัง ส่วนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็มีโซนให้พักผ่อนด้วยนะ
มาที่โซนเนี้ย แม่ก็แอบงีบไปนิดนึง ส่วนลูกก็เต็มที่เลยจ้า
เอาขำอะไรขนาดนั้น เด็กๆจะได้ชมการแสดงโขนอันงดงามวิจิตรจริงๆเลยค่ะ ยังไม่พอมาต่อกันที่ Cafe Forest โอ้โห สวยงาม วิจิตรการตา เขามีทำ tattoo เฮนน่าด้วยนะ น้องๆชอบ แม่ก็ขอมินิมอลมินิใจนิดนึงถึงกิจกรรมทำเค้กแบบ
รวมถึง
ดี ไอ วาย ซึ่งเค้กเนี่ยบอกเลยนะว่า low fat คุณแม่กินได้นะ
แอบกระซิบว่าเค้กคืออร่อยมากอะ
จุดพีคอยู่ตรงนี้แหละกับโซน Adventure Island เป็นสนามทรายที่ใหญ่มาก zipline ขนาดใหญ่เล่นกันฟิน ๆ ไปเลยอุปกรณ์ปลอดภัยมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลไม่ต้องห่วงนะคะ
อุป แล้วอย่าลืมมานั่งชิงช้าตัวนี้นะ สนุกสุดฟินสุดๆเลยอะ
อย่าว่าแต่เด็กสนุกเลย ผู้ใหญ่ก็มันมาก มื้อกลางวันไปแล้ว มื้อเย็นก็จบที่นี่เลยจ้า
เอาจริง
ร้านอาหารคือเยอะมาก แต่เราก็จบกันด้วยชาบูหม้อนี้ ปิดเทอมสั้นๆ ไม่ต้องไปไหนไกล แวะมาได้ แค่นครปฐมเอง ใกล้กทม อยู่ได้ทั้งวันโซนที่พักด้วยนะ
เขามี
แวะมาเลยมัจฉานุแลนด์สนุกสุดๆ
เดี๋ยวทิ้งพิกัดความสนุกไว้ใต้คลิปนะ